สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนง ขันทองครับ ในขณะที่ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยยังคงเดินหน้านะครับที่จะดำเนินนโยบายการเงินแบบตึงตัว แต่ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยตกลงนะครับที่จะยังคงดอกเบี้ยที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าญี่ปุ่นยังคงดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ให้คำมั่นนะครับว่าจะพยายามกดยิวนะครับหรือว่าดอกเบี้ยพันธบัตร สิบ ปีของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ราวๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็จะยังคงเดินหน้านะครับซื้อทรัพย์สินนะครับผ่านนโยบายการทำ คิว อี เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ แปดสิบ ล้านล้านเยนนะครับหรือว่าประมาณ เจ็ดแสน กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นมีปัญหานะครับในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปไม่ถึงดวงดาวสักทีนะครับล่าสุดมานี้เนี่ยได้มีการประมาณว่าเงินเฟ้อปีนี้จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับต่ำกว่าที่คาดหมายไว้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกคึกคักมากกว่ากับตัวเลข จี ดี พี ที่คาดว่าปีนี้ จี ดี พี จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีหน้า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต้องดูต่อไปนะครับว่าญี่ปุ่นจะสามารถปรับนโยบายการเงินได้หรือไม่เพราะว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ตั้งไว้ สองเปอร์เซ็นต์ นี้จะสูงเกินไปสูงเกินกว่าความจริงหรือเปล่าติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของ